เหยียบเบรกก่อนและเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับเวลาหยุดรถอย่าให้หน้ารถเราเข้าไปใกล้ท้ายรถเขานะเว้นระยะนะครับโอเครถหยุดแล้วเปลี่ยนกลับไปเป็นเกียร์หนึ่งครับน้องจุ๋มเหยียบคลัตช์ให้สุดจากเกียร์2ขึ้นมาว่างก่อนแล้วดันซ้ายสุดดันขึ้นคือเกียร์หนึ่งเอาปล่อยคลัตช์เบาๆโอเคปล่อยคลัตช์มาจังหวะแรกพอรถเคลื่อนแล้วค้างไว้ก่อนนะพอรถเคลื่อนต่อไปสักพักปล่อยคลัตช์ให้หมดเลยแล้วกดคันเร่งได้เลยครับน้องจุ๋มกดคันเร่งเลยครับ กดเรื่อยๆครับกดเรื่อยๆระวังมอเตอร์ไซค์ด้านขวาด้วย ยังคงใช้เกียร์หนึ่งไปก่อนนะเพราะเกียร์หนึ่งความเร็วจะประมาณ0-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอเคกดคันเร่งนิดนึงครับ กดคันเร่งต่อครับ โอเคนะครับเร่งเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เราจะขับขึ้นสะพานข้างหน้านะครับพอลงสะพานปุ๊บ รถอาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นตลาดเสริมสุขนะครับตอนนี้เราขับอยู่ที่ บริเวณใกล้ๆกับ อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะโอเคค่อยๆเร่งครับค่อยๆขึ้นไป ดีครับเราใช้เกียร์อะไรขึ้น
เกียร์หนึ่งค่ะ
นะครับเกียร์หนึ่งขึ้นนะระวังข้างหน้าด้วยมีรถกำลังจะออกจาก ที่ว่าการอำเภอบางบ่อนะครับระวังด้วย ตอนลงนะครับค่อยๆประคองรถไปอย่างช้าๆโอเคเหยียบเบรกนิดนึงครับเหยียบเบรกนิดนึงแต่ถ้าเบรกเยอะเราต้องเหยียบคลัตช์ไว้นะไม่งั้นรถจะสั่นกระตุกตักโอเคปล่อยเบรกก่อนแล้วปล่อยคลัตช์ โอเคปล่อยคลัตช์หมดแล้วกดคันเร่งได้ครับ กดคันเร่งโอเคนะครับเร่งไปเรื่อยๆเร่งนิดนึงจะให้เข้าเกียร์2ระวังมอเตอร์ไซค์ขอโทษทีไม่ได้เกียร์2ไม่ได้จังหวะไม่ได้จังหวะเราไม่ได้ไม่เป็นไรโอเค เร่งคันเร่งต่อเมื่อกี้ครูอยากจะให้เข้าเกียร์2เพราะเห็นว่าทางยาวอยู่นิดนึง แต่มอเตอร์ไซค์ตัดออกมาไม่เป็นไรแล้วก็เปลี่ยนแผนใหม่นะโอเคกดคันเร่งไปเรื่อยๆค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวาดีครับกดคันเร่งเพิ่ม กดอีก กดอีกครับให้ได้ยินเสียงรอบบูทความเร็วของเกียร์หนึ่งจะขึ้นมาประมาณ20ได้รอบแล้ว เหยียบคลัตช์ให้สุดเท้าขวายกจากคันเร่งจากเกียร์หนึ่งลงมาว่างก่อนและดันซ้ายสุดดันลงนี่คือเกียร์2ปล่อยคลัตช์เบาๆครับ ตอนนี้ เป็นตอนเย็นนะครับทางขวามือก็จะเป็นตลาดเสริมสุขนะครับ อยู่ใกล้กับอำเภอบางบ่อนะมองทั้งคนมองทั้งรถมองไปให้ทั่วนะครับ ตอนเย็นจะมีคนมาซื้อของที่ตลาดกันเยอะนะระวังด้วยนะครับมอเตอร์ไซค์สวนมาระวังนี่มอเตอร์ไซค์ด้านขวาระวังด้วยโอเคสายตามองข้างหน้าสายตามองให้ทั่ว นะครับ มีรถข้างหน้า โอเคเขาถอยมาเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเค ปล่อยคลัตช์ครับ เราจะเปลี่ยนไปเกียร์3กดคันเร่งนิดนึง กดคันเร่งต่อให้ได้ยินเสียงวูดเกียร์2จะเร่งได้ถึงประมาณ40ได้ยินเสียงรอบแล้ววูด ขึ้นมา40โอเคเหยียบคลัตช์ผ่อนคันเร่งจากเกียร์2ขึ้นมาว่างก่อน แล้วก็ดันขึ้นไปตรงๆคือเกียร์อะไร
เกียร์สาม
ถูกต้องครับ ระวังข้างหน้าเป็นทางแยกนะครับมองรถด้วยนะมองคนด้วยนะสายตามองให้ทั่ว ระวังมอเตอร์ไซค์ด้านขวา จะตัดมาหาเราไหมมอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายจะสวนไหมเนี่ยขับรถสายตาต้องไวโอเคเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เหยียบเบรกก่อนเหยียบคลัตช์ให้สุดมองกระจกมองข้างด้านซ้ายเดี๋ยวครูจะให้ จอดเทียบฟุตบาททางด้านซ้ายฝึกจอดนะโอเคเหยียบเบรกไว้ตอนนี้เรามาเกียร์3อยู่ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์อะไรนะครับมองไปกระโปรงหน้ารถทางด้านซ้าย นะครับให้ชิดเข้าหาฟุตบาทไว้ จะมองกระจกมองข้างด้านซ้ายได้แต่อย่ามองนานเพราะถ้ามองนานเดี๋ยวหน้ารถเราจะ ล้อหน้าจะไปชนฟุตบาทนะหน้ารถเข้าไปเยอะล้อก็จะเข้าไปเยอะก็จะชนฟุตบาทโอเคหยุดรถครับ เปรียบเทียบนี่คือเราจะมาหยุดรถแวะซื้อของที่ริมถนนข้างทางนะ เป็นการฝึกรถจอดริมถนนข้างทางโอเค